สวัสดีครับทุกคน พับเล่นวันนี้เราก็จะมาพับวอลแหวนกันนะครับ กระดาษที่ใช้นะครับ เราก็จะใช้ยาว 7 ช่องนะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีการเตรียมกระดาษก็เข้าไปดูได้ในคลิปการเตรียมกระดาษสำหรับพับอักษรไทยได้เลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ให้เราหันด้านที่มีรอยพับแนวขวางขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านเปิดอยู่ด้านนี้นะครับ ช่องที่2นะครับ จากข้างล่างนะครับ ให้เราพับไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้แล้วก็คลี่กระดาษออก ดูรอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้นะครับ เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นรอยพับแบบภูเขา แล้วก็ปิดมันลงไปแบบนี้ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนับไป3ช่องนะครับ จากช่องนี้ 1 2 3 ช่องที่3นะครับ ให้เราพับไปอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็คลี่กระดาษออก ดูด้านนี้นะครับ รอยพับเฉียงๆที่เราทำไว้นะครับ เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เส้นตรงกลางตรงนี้นะครับ เราจะพับเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ แล้วก็เส้นด้านข้างเป็นรอยพับแบบภูเขานะครับ อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับด้าน เราก็จะได้วอลแหวนมาแล้วครับ